ข่าวนี้น่าสนใจนะเมื่อวานมีการชี้เป้านะโดยที่คุณ รัฐบาลสวิสเลยนะสวิสเคลมเลยนะชี้ไปที่อเมริกาบอกว่าเหตุผลเลยนะที่ทำให้ Credit Suisse ต้องล่มนะฮะมันเป็นเพราะ banking อเมริกา banking crisis นั่นแหละที่ทำให้ Credit Suisse ต้องพังไปด้วยนะล่มไปด้วย ผมก็แบบ เอาแบบจริงๆนะไม่รู้ว่ามันเกี่ยวขนาดนั้นหรือเปล่านะแต่ว่าก็ไปกล่าวหาแบบนี้ก็ไม่ถูกนะส่วนใหญ่ผมก็บอกหลายรอบแล้วนะครับแน่นอนแหละมันก็อาจจะมาเกิดเรื่องของ inverted yield curve นะไอ้ banking crisis inverted yield curve ที่ธนาคารเองเนี่ยก็มักจะไม่ค่อยได้กำไรเพราะมีการโกงตัวแต่ทุกธนาคารก็โดน inverted yield curve ส่วนหนึ่งเนี่ยก็คือ Credit Suisse เนี่ยเองต่างหากที่ไปบริหารจัดการไม่ดีแล้วก็ไปซิ่งด้วยนะหลายดอกเหลือเกินนะไปลงทุนอเมริกาใต้ไปเม็กซิโกแล้วมันโดนมาหลายเจ็บอะนะฮะแล้วก็เสียชื่อมาตั้งแต่ตอนสมัยไอ้ลักอินนั่นแล้วนะลักอินเนี่ยไอ้บริษัท ไอ้กาแฟเขากวางนั่นน่ะที่โดน NASDAQ ถอดออกจากตลาดเนี่ยณตอนถอดออกจากตลาดเนี่ยมันมีข้อหาเรื่องของการไปตกแต่งบัญชีอะไรบางอย่างนะครับและไอ้บัญชีที่ไปตกแต่งเนี่ยมันเป็นบัญชีของ Credit Suisse นะฮะ Credit Suisse ดูแลให้อยู่มันก็เสียชื่อตั้งแต่ตอนนั้นแล้วนะครับจริงๆมันก็มีอะไรที่มันไม่ชอบมาพากลอยู่แถวๆนั้นอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยCredit Suisse เองเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะไป เล่นอะไรล่อแหลมเกินไปด้วยนะฮะจะไปโทษ ฝั่ง US Banking Crisis อย่างเดียวก็ไม่ได้นะฮะอันนี้ความเห็นส่วนตัวล้วนๆเลยนะแต่ว่านี้มีการชี้เป้าไปที่นู่นแล้วบอกว่ามันเป็นเพราะคุณนะ <laughs> ผมไม่แน่ใจว่า มันชี้แบบนี้ได้หรือเปล่านะมันเป็นเพราะคุณนั่นแหละที่ทำให้ Credit Suisse ของเราพังทลายไป